ครับ วันนี้ผมขอแนะนำเก้าอี้ Rockwood รุ่น อาร์ ดับเบิลยู สองสามศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้เองเด่นเรื่องของดีไซน์นะครับ ที่ค่อนข้างทันสมัย คนตัวเล็กตัวใหญ่ก็สามารถนั่งได้นะครับ ฟีเจอร์หลักๆนี่มีครบ ทั้งตัวด้านหลังนะ สามารถที่จะ ปรับระดับได้ด้วย รองรับสรีระได้อย่างดี ตัวผ้า เป็นผ้าเมสนะครับ เบาะรองนั่งนี่ มีขนาดหนานะ นั่งได้สบาย ฟีเจอร์หลักๆมีครบนะครับ ทั้ง ปรับสูงต่ำได้ ครับ หรือว่า ล็อกระดับได้ สามารถที่จะนั่งแบบทำงานแบบวันหนึ่ง แปดถึงเก้า ชั่วโมงได้อย่างสบายนะครับ ครับ แล้วตัวนี้เองนะครับ มีการรับประกันสามปีจากโรงงาน มีบริการอะไหล่เปลี่ยน นะครับ